สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ map ERROR ZONE นะครับผมวันนี้จะมาสอนหา Beta Test นะครับผม มันเป็นของที่อัปเดตมาใหม่นะครับผมสามารถทำได้ 2 วันนะครับผมเริ่มตั้งแต่วันที่ 20 จนถึงวันที่ 22 นะครับผมแนะนำว่าให้รีบทำก่อนที่จะหมดนะครับผมเงื่อนไขในการทำ Beta Test นะครับผมก็คือ คิวคนทั้งหมด 100 คิวนะครับผมแล้วก็ไปกดรับได้เลยนะครับผมที่ด้านหลังสอนอนะครับผม จะมีซิดคาเกโนนั่งอยู่ด้านหลังนะครับผม เมื่อทุกคนมาถึงด้านหลังแล้วนะผมให้ทุกคนเดินตรงมาได้เลยครับผม ทุกคนจะเจอกับซิดที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับผม ก็ให้ทุกคนกดรับได้เลยนะครับผม100 คิว for beta tester นะครับผม ให้ทุกคนรับแล้วทุกคนจะได้ achievement beta tester มานะครับผม achievement นี้ของที่ได้รับนะผมก็จะมีเซิร์ฟ V ฟรีนะผมที่จะได้สามารถใช้ได้กับได้ทดลองของอัปเดตใหม่ๆ ที่พี่ตั้งอัปเดตเข้ามานะผมใน map ERROR ZONE นะผม ก็คือจะได้เล่นของใหม่ก่อนแล้วก็ได้เซิร์ฟ V ฟรีนะผม ก็แนะนำว่าให้รีบมาทำก่อนจะหมดนะผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมสวัสดีค่ะบ๊ายบาย เอาไว้เจอกันใหม่นะคะ